ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับเมื่อคืนนี้ไปเบิ่งเสียงอีสาน เป็นหยังก็ได้เบิ่งเสียงอีสาน พอดีว่าผมว่าง มาเนี่ยมันเป็นงานของหลวงตา ครับเป็นงานวันเกิดของเมซี่เจน คืนแรกเสียงอีสานคืนสองมาศิลปินผู้ไทย คืนสามมานะจะเป็นของรัตนศิลป์จินตาชัยราช สามคณะหลวงตาสิหมุนเวียนยุงสี่อ่า บานี้ก็สิมีหลายๆคณะที่ที่หลวงตาของแถว หลวงตาก็หาเบิดทุกคณะ พอมาเจ้าของบ่มีงานก็เลยหลวงตาว่ามึงขึ้นมาอยู่กับกูเด้อซั่น กูสิหาหม้องมึงพักดอกซั่น ก็เลยขึ้นมามาแล้วหลวงตาก็ให้จัดสถานที่ให้อยู่ ก็เลยได้มีโอกาสเบิ่งบ่ผมบ่เคยเบิ่งหมอลำเด้ ตรงๆว่าหลายปีแล้ว เอิ้นว่าหลังโควิดมานี่แฮ่งบ่ได้เบิ่งก่อนโควิดก็บ่ค่อยได้เบิ่ง เนื่องหยังเนื่องยากยุ่งยากก็สิเบิ่งบางคณะได้เบิ่งบางบางคณะเบิ่งอยู่ ก็เบิ่งบอยเบิ่งอิหยังแหน่ประถมแหน่ระเบียบแหน่ แต่ว่าตกมาระยะนี่หลังๆมาเนี่ย บ่ได้เบิ่งหมอลำอีหลี ได้เบิ่งเสียงอีสานนี่เต็มๆคือเมื่อคืนนี่แล้วเคยเบิ่งประถมอยู่ปีกายเคยเบิ่งประถมก็ระเบียบ แต่ว่าปีนี้ก็บ่ได้เบิ่งไปหาแต่บ่ได้เบิ่งเนาะไปหาตอนค่ำๆแล้วก็ฟ้าวกลับมาขอบเจ้าของยากงาน ครับได้เบิ่งเต็มๆคือเสียงอีสานเมื่อคืนนี้บอกได้เลยว่า ผมท้อ ผมท้อหยัง เห็นเสียงอีสานแล้วมาเบิ่งเจ้าของ แล้วไปเบิ่งประถมเนาะก่อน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 เพิ่นสิเล่นไปก่อนไปเบิ่งระเบียบก่อนเพิ่นสิเล่น โอ้ยท้อหยังบัดเนี่ยท้อนำเวที ท้อนำไฟแสงสีท้อท้อท้อนำฉาก ท้อนำมันสิ่งที่บ่เคยมีจอ แอล อี ดี บัดนี้มาเบิ่งเสียงอีสานครับ ซึ่งเราบ่เคยเบิ่งจักเทื่อล่ะ พอเรามาเบิ่งปุ๊บแล้วเอ้าเสียงอีสานตินี่ เนี่ยขนลุกเลยพี่น้อง เวทีเนี่ยมันสูงสง่างามมากมันบ่เหมือนอยู่คือโทรศัพท์จักเม็ดเลย เฮาเบิ่งอยู่โทรศัพท์น่ะเออเวทีเสียงอีสานก็คือเวทีเสียงอีสานน่ะ หรือว่าอาจจะเคยเบิ่งเวทีอันของผู้ไทยก็ต้องเฮ็ดจังซั่นโอ้โอ้มันแค่เนี่ยมันแค่โทรศัพท์ แต่มาดูของจริงในอีพออีเมมันบึบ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 สเต็ปสเต็ปสวยหรูมากครับสวยหรูจริงๆสิ่งที่ประทับใจ จอ แอล อี ดี เต็มเอียดเลย เออเครื่องเสียงก็มาเต็ม แล้วสิ่งที่ไฟแสงสีเนี่ยซึ่งเสียงอีสานเนี่ยจะไม่เคย ว้าวขนาดขนาดนี้อ่ะบ่รู้นะปีกายปีก่อนปีปีกี้นี่ผมบ่เคยได้เบิ่ง หลังโควิดมาผมเลยเบิ่งเสียงอีสานนะ ผมเบิ่งแต่ก่อน ก็คือมันแตกต่างกับแต่ก่อนมันยิ่งใหญ่ไหมเสียงอีสานมันยิ่งใหญ่จริงๆหรือยิ่งใหญ่ในแนวเสียงอีสาน แต่พอมาดูปีนี้เนี่ยพี่น้อง ครบสูตรศิลปินครับข้างเต็มเวทีอึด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 มันไผนี่น่ะเบิ่งแต่ฝนก็คุ้มล่ะบ่ต้องเอ่ยแม่มาบ่ต้องเอ่ยน้องใหม่มาบ่ต้องเอ่ยไผไปมาดอก ศิลปินใหม่ๆเกิดกากซากอยู่หน่อยตัวคนเก่งๆอ่ะเฮาบ่ต้องเอ่ย เบิ่งหลักๆนะครับพอแล้วมานี่อีพ่ออีแม่ ไฟแสงสีอยู่ เบิ่งแล้วนั่นอิจฉาบ่บ่ พ่อของเจ้าของกับมีคือกัน ถมเบียบบอยสาวน้อย โอ้มีเบิดครับมีเบิดรัตนศิลป์โลกกับมีเบิดไผไผกระดินใส่มาอยู่จุดนี้ก็เลยว่าแสดงว่าหมอลำทุกคณะ ก็อยู่จุดเดียวกันเบิดจุดนี้มาตรฐานนี่เบิดเลย ผมเชื่อมั่นในจุดนี้ว่าทุกวงต้องทำแบบนี้อย่างเช่นน้องไม้เขียงไก่ลูกไส้เนาะแล้วก็มาตรฐานแบบนี้เลยใหญ่เวอร์วังอลังการก็เลยว่าโอ้หมอลำหัวหน้าหมอลำแต่ละคณะดิ้นมาอยู่จุดนี้ครับดิ้นมาอยู่จุดนี้จุด ว้าวจุดยิ่งใหญ่แต่ว่า แต่อีตนหัวหน้า ลงทุนราคาเนี่ยมันเมื่อยแต่ได้พี่น้อง ผมอยากขอร้องแฟนคลับแฟนเพลงว่า เฮาเป็นผู้เบิงอย่าติกันเถอะ อย่าไปติวงนั้นอย่าไปหาจุดด้อยวงนั้นอย่าไปหาจุดด้อยวงนี้มาติ ผมเบิงภาพพจน์แล้วว่าทุกวงนี่ดีหมด มันใหญ่หมดครับ มันหาจุดบกพร่องมันหาได้เบิดแม่นบ่อยู่เจ้าว่าบ่ มันหาจุดบกพร่องมันหาได้เบิดนั่นล่ะบ่มีดอกขนาดใดว่าสิบ่มีจุดบกพร่องแต่ว่าเฮามามองจากว่าจากก่อนโควิดมาอยู่จุดปัจจุบันเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงมากวงการหมอลำอ่ะ มันมันยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆ ผมรีวิวเสียงอีสานเลยเมื่อคืนเนี่ยว่า ไม่นึกไม่ฝันว่าจะ แบบนี้ดูเต็มเต็ม เวอร์วังไฟแสงสี โอ้มันจังสี่ตีแล้วคนได้จังไดลือได้จังได ผมก็ให้แต่น้อยผมแต่มันก็มีนะตะกอนมีแต่ฉากเนาะ มีแต่ฉากกับเวทีกับบ่ได้ใหญ่ซ้ำมันก็แล้วแล้วนั่นแล้วเลิกสวยไปได้ก็ต่อเป็นบ่ยี่ว่าบ่มากปุ๊บก็ออกปั๊บลงบ่ฮอดสองโมงเช้าออกจากพื้นที่แต่เดี๋ยวนี้อีพ่ออีแม่สามโมงมันสิออกได้หรือ มันยากครับจอ แอล อี ดี ไฟแสงสีฉากเวทีสูงบักใหญ่อะกว้างออก มันเลยเป็นเรื่องที่ ต้องใช้บุคลากรเพิ่ม คอนวอยต้องเพิ่ม อะไรต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มค่าใช้จ่ายสูงเลยแบบนี้ก็เลยนั่งอยู่โอ้ยเลือดตนแม่นก เลือดตนปฐมเลือดตนระเบียบเลือดตนบอยเลือดตนสาวน้อยเลือดตนรัตนศิลป์เลือดตน หลายๆคณะเจตวงมา เลือดตนหัวหน้า เลือดตนเจ้าของพร้อมนี่ล่ะ เนาะมันปีลึกปีลื่นคณะมันใหญ่มันใหญ่ หมอลำทุกคณะก็ต้องมาอยู่จุดนี้น้ำกัน โอเคเนาะ ยติหมอลำเด้อพี่น้องกันอะไรกับยติเขาอีตนอีตนหัวหน้าผู้ลงทุนทุกคณะดีเบิดดีเบิดผมเชื่อว่าดีเบิดเอาผมสิไปหาเบิ้งสุคณะแล้วไปนั่งเบิ้งสุคณะบัดนี้เออเอาโอเคครับขอบคุณครับ